คาดหวังอะไรจากงาน SDCC 2022 ที่ MARVEL กำลังจะกลับเข้าร่วมอีกครั้ง
Black Bolt could destroy you with one whisper from his mouth.
ส่วนตัวนะผมคาดหวังตัวอย่างแรกของ Black Panther Wakanda Forever และก็ตัวอย่างแรกของ Secret Invasion ที่ตอนนี้น่าจะถ่ายทำไปได้เกือบเสร็จแล้วนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ The Werewolf by Night ที่ตอนนี้ยังไม่มีโลโก้อย่างเป็นทางการเลย
On is him and his emotions and what is.
และอีกเรื่องก็คือ The Guardian of the Galaxy Holiday Special หรือก็คือตอนพิเศษของพวก Guardian ในวันคริสต์มาส คือส่วนต่อไปที่ผมอยากให้มีก็คือ อัปเดตความคืบหน้าของเรื่องซีรีส์โลกิซีซั่น2 โดยตอนนี้มีภาพหลุดมาแล้วเป็นรูปโลกิใส่ชุดสูทกับมอร์เบียส ไม่ใช่มอร์เบียสอีกอันหนึ่งนะ โดยหลังจากจบเราจะได้รู้ว่าแข่งได้ยึดครองที่นี่แล้ว คือ TVA มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันจะเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นแข่ง The Conqueror ที่ปล่อยปละละเลยให้มีไทม์ไลน์เยอะแยะ ก็คือเหตุผลที่ทำให้มีสไปเดอร์แมนถึง 3 คนนั่นแหละ และเราก็ไม่รู้เลยว่าซิวี่ไปไหน หรือซิวี่ทำอะไรอยู่ มันน่าติดตามมากๆ
มันคือเหี้ยอะไรวะนั่น
ในสมรภูมิก็ต้องมีมนุษย์เป็นตัวละครเด่นเต็มอัตราศึก
เรื่องต่อไป Armor War ของพี่นักฆ่าเด็กหรือ
และ นักบินจากกองทัพอากาศนาวากาศโทเจมส์โรส
War Machine โดยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวที่ผมสนใจที่สุด คือมันเป็นอะไรที่ เรายังไม่เคยเห็นเลยว่าพี่ดอนชีเดิลจะแบกหนังได้ยังไง เอ้ยไม่ใช่สิ จะแบกซีรีส์ได้ยังไง คือเรื่องนี้เราจะได้เห็นการที่ดอนชีเดิลได้เป็นตัวหลักสักที หลังจากที่เขาเป็นตัวฮามาแล้วในหลายเรื่อง
นี่โทนี่ฉันเสียใจว่ะโอเค
ไม่ต้องนะ
ผิดฉันแค่อยากบอกว่าฉันเสียใจ
เออฉันก็อยากฟังแค่นั้นน่ะงั้นอีกทีนะ
แต่ฉันว่ามันแหม่ง
คือเป็นตัวฮาอย่างเดียวเลยไม่ทำหาเลยเลย มีมาขาพังใน Civil War
คงจบไม่สวย
และสิ่งที่ผมอยากให้มีในเรื่องนี้ก็คือ The Punisher ที่แสดงโดยจอห์นเบิร์นทอล ซึ่งใน comic มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ เป็น Punisher ที่มีชุด War Machine เป็นอะไรที่โคตรเท่ คือแบบอยากให้มีในซีรีส์เลยอะ่ะ คือในไหนเขาก็ดึงพวก Daredevil มาแล้ว ก็อยากให้มี Punisher บ้าง คือในเรื่องนี้อาจจะมีการกลับมาของทั้ง Justin Hammer
เนี่ยถ้าคุณติดคุกอะ และภาษาคุกคุณไม่รู้อะ และถ้ามีคนมาบอกคุณว่า
โคตรเร้าใจเลยว่ะ
ชารอนคาร์เตอร์ที่ขายอาวุธให้กับพวกโจรหรือพวก ที่มีอะไร และก็ชารอนคาร์เตอร์ที่อาจจะเป็นต้นเหตุให้กับเรื่องราวในครั้งนี้ก็ได้ เพราะเธอได้เป็นคนควบคุมอาวุธของสหรัฐแล้ว อาจจะมีการขายเทคโนโลยีสตาร์คให้กับผู้ก่อการร้ายหรือ ตลาดมืดต่างๆ ซึ่งจะทำให้ War Machine ต้องไปตามเก็บซากของสตาร์คอีกครั้ง
ฉะนั้นคงต้องยืมชุดนายไว้ใช้ก่อนสักพักโอเค
ไม่โอเค
ไม่ได้ถามให้ตอบ
เรื่องต่อไป Iron Heart ที่เรื่องนี้จะดำเนินเรื่องต่อจาก Black Panther Wakanda Forever ที่ปัจจุบันเราได้เห็นพวกโลโก้หรือ สติกเกอร์ต่างๆที่หลุดมาจากในหนัง Black Panther แล้ว โดยในตัวเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของ Riri Williams เด็กสาวที่เก่งเทคโนโลยีมาก คือเก่งเหมือนสตาร์กเลย คือจบตั้งแต่อายุ 14 เลยมั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะ คือใน comic เธอเนี่ยเป็นตัวแทนของ Iron Man คือ Iron Man ตอนนั้นคือเดี้ยง เพราะแคปมาเวลน่ะใน Civil War 2 สิ่งที่ผมอยากเห็นที่สุดในเรื่องนี้ก็คือ ผมอยากเห็นเด็กใน Iron Man 3 ที่เป็นเด็ก เส้นของสตาร์กอะพูดง่ายๆ เด็กที่โผล่มาใน Endgame ตอนจบที่มาในงานศพอะคนนั้นนั่นแหละ ผมอยากให้เขากลับมา
เรื่องเรามันถึงกัน
อย่างน้อยก็ได้ลอง
แล้วก็กลับมา team up กับลิลี่ในเรื่องนี้ ต่อไปก็คือ Agatha House of Harkness หรือก็คือเรื่องราวของ แม่มดสาวสายม่วง คือเรื่องราวของเธอเนี่ยยังไม่จบ
You have no idea what you've unleashed. You're gonna need me.
I know where to find you.
Wait, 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 wait.
อย่างที่เรารู้ว่าในตอนจบของหมอแปลกภาค 2 วันด้านั้นได้ฝังตัวเองไปในบัลลังก์ของสกาเลตวิช หรือก็คือเธอตายชั่วคราว นั่นอาจจะทำให้มนต์สะกดของเธอ ที่ใช้กับอากาธามันสลายไป และทำให้อากาธากลับมา คือในเรื่องราวของภาคแยกหรือซีรีส์ของอากาธาเนี่ย คือผมอยากเห็นพวกอะไรนะ พวกสายเวทในอดีตที่เป็นพวกแม่มด การล่าแม่มดอะไรพวกเนี้ย คือเล่าเรื่องในอดีตไปเลย หรืออาจจะเห็นลูกของมันได้อีกครั้งก็ได้ พวกวิกแคนอย่างเงี้ย ในเรื่องเนี้ยผมโคตรเชียร์เลย คือผมเดาอะไรไม่ได้ เพราะใน comic มันเป็นแค่ยายแก่ๆเลี้ยงลูกวันด้านะ เรื่องต่อไปก็คือ Echo หรือภาคแก้ของมายาโลเปสที่โผล่มาแล้วใน Hawkeye คือเรื่องนี้ยืนยันแล้วว่าแมตต์เมอร์ด็อกจะกลับมา คิงพินก็ด้วย คือเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของ Daredevil และ Kingpin กับตัวประกอบ Echo ก็เป็นได้ คือใน comic Echo กับ Daredevil เนี่ยมีความสัมพันธ์กัน เพราะ Echo หูหนวก และ Daredevil ก็ตาบอด ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะสื่อสารกันยังไงนะ แต่ใน comic มันมีการกุ๊กกิ๊กกันหน่อย คือพี่แมทกูเนี่ยเมียเยอะชิบหายใน comic คือในเนื้อหาผมไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง แต่จากตอนจบที่คิงพินโดนยิง
You and I, we're family. Sometimes family doesn't see eye to eye.
ซึ่งนั่นไม่ทำให้เขาตายหรอก เขาจะตาบอดเหมือนใน comic แน่นอน ซึ่งเรื่องนี้มันอาจจะเป็นการที่ Echo ได้ร่วมมือกับแมตต์เมอร์ด็อก ไปปราบคิงพินอีกรอบหนึ่ง ซึ่งส่วนที่ตื่นเต้นที่สุดสำหรับแฟนมาเวลก็คือ Daredevil ไม่ใช่ Echo เลย เรื่องต่อไป The Marvel หนังที่รวมตัวละครที่คนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อย่างกัปตันมาเวล มิสมาเวล และก็สเปกตรัม จากเรื่อง WandaVision คือถ้าใครตามข่าวมันมีการเปลี่ยนชื่อมาจากกัปตันมาเวล 2 ซึ่งในเรื่องนี้จะมีนักแสดงจากเกาหลี หรือก็คือเถ้าแก่จากเรื่อง Itaewon Class ซึ่งผมโคตรตื่นเต้นเลยว่าเขาจะมารับบทอะไร ซึ่งหลายคนเดาว่าเขาจะมารับบท อามาเดอุสโชหรือตัวละครที่เป็นอัจฉริยะและก็เป็นฮักด้วย ที่เป็นญาติกับตัวละครโช ใน Age of Ultron ผมจำชื่อเต็มๆนางไม่ได้ ส่วนในเนื้อหาของแคปมาเวลหรือมิสมาเวลผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ว่ามันจะเล่าอะไร ถ้ามาก็ดูแหละ เราทำยังไงได้
คำพูดแกไม่สวยนะเว้ย
อีกเรื่องที่ผมลืมพูดก็คือ Wonder Man ที่จะเป็นเรื่องราวของนักแสดงที่มีพลังพิเศษ เล่าแค่นี้แล้วกัน ที่เหลือมันจะ spoil มากไป ต่อไปจะพูดถึงแอนิเมชันพวก X-Men 97 ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ต่อจากแอนิเมชันปี 97 นั่นเอง ซึ่งผมดูไปแล้ว 4-5 ตอนเป็นอะไรที่สนุกดีนะ คือใน Disney Plus Hotstar มันมีพากย์ไทยด้วย ถ้าใครชอบก็ไปดูกันได้ เรื่องต่อไปก็คือ What If Season 2 ซึ่งซีซั่นแรกผมเฉยๆนะ แต่ตอนที่ 4 โคตรจะดี ดีกว่าหมอแปลกภาค 2 เรื่องต่อไป Marvel Zombie ที่น่าจะอิง comic มากขึ้น ไม่เหมือน Marvel Zombie ใน What If ที่เป็นอะไรที่แบบเฉยๆอะ แต่โหดนะในเรื่องอะ เรื่องต่อไป Spider-Man Freshman Year ซึ่ง Marvel Studio จะทำเองไม่เกี่ยวกับ Sony ซึ่งอาจจะเล่าเรื่องราวก่อนที่ปีเตอร์จะโดนแมงมุมกัด หรือโดนแมงมุมกัดในเรื่องนี้แหละ และก็เล่าเนื้อหาที่เราไม่ได้รู้ในหนังในเรื่องนี้ แต่นักพากย์อาจจะเป็นนักพากย์คนอื่นที่ไม่ใช่ทอมฮอลแลนด์ ซึ่งจริงๆทอมฮอลแลนด์ก็อยากมาแหละแต่คง ติดลิขสิทธิ์กับโซนี่ก็คงมาไม่ได้ ต่อไปเป็น Guardians of the Galaxy Volume 3 ซึ่งถ้าใครได้ดู Thor Love and Thunder จบ ก็คงอยากเห็นทีมนี้ต่อ ว่าจะเป็นยังไง ซึ่งในภาคนี้จะมีตัวละครใหม่อย่างอดัม วอร์ล็อก ซึ่งได้นักแสดงที่โคตรเท่โคตรอันตรายจาก The Blade Runner ซึ่งหุ่นเขาตอนนี้แม่งเป็นอะไรที่ ต่างจากแต่ก่อนที่เป็นเด็กกระโปกคิ้วขมวด ซึ่งปัจจุบันแกโคตรหล่อเท่เลย คือในภาค 3 นี้เราอาจจะได้เห็นการกลับมาของ กาโมล่าก็ได้ แต่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ ซึ่งเนื้อหาก็รอดูอะ และก็มีข่าวว่า อาจจะเป็นจุดจบของล็อกเก็ตก็ได้ ซึ่งไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลย เสียดายมากๆ เรื่องต่อไป Ant-Man and the Wasp Quantumania ซึ่งเรื่องนี้ตัวร้ายจะเป็น Kang the Conqueror แน่นอน
จริงเนอะก็บอกอยู่นี่ว่ามันไม่ใช่
งั้นโอเค เชื่อก็ได้
และถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดโลกิซีซั่น2จะเป็นเรื่องราวที่เล่าเกี่ยวกับแคง และโลกิอาจจะเชื่อมเรื่องนี้ก็เป็นได้ แบบส่งตรงเนื้อหามาถึง Ant-Man ภาค 3 เลย
ก็รู้สึกอยู่ นี่สาระพูดจริง
มันมีจริงที่ไหน
พอแล้ว
คำเดิม
คุณอะไรที่พูดวนคุณอะไรที่พูดวน
อาณา
เรื่องต่อไป Fantastic Four ฉบับ MCU ซึ่งล่าสุดที่เราได้เห็น Reed Richards ก็คือจอห์นคาซินสกี้แสดง ซึ่งเรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องเดียวของเขา เพราะมาเวลมัน ไม่ชอบแฟน cast อยู่แล้วก็เลยเอามาฆ่าทิ้งอย่างที่ไฟกี้เคยพูดไว้ ว่าเขารักแฟนมาก รักตายไหลหา โดยเรื่องราวของ Fantastic Four ภาคนี้ มีคนเดามากมายว่าจะไปเล่าเรื่องราวในอดีต ที่ทีมนี้อาจจะเป็นยุค 60 และก็ทะลุมิติไปมิติอื่น หรือไม่ก็ย้อนเวลาข้ามเวลามาที่ยุคปัจจุบัน ซึ่งผมอยากให้เป็นเรื่องราวของ ทีมทีมนี้ ย้อนกลับไปในอดีต แล้วก็ติดอยู่ในอดีต และก็ข้ามกลับมาในอนาคต ในยุคปัจจุบัน ปี 2024-2025 ซึ่งจะเป็นอะไรที่ perfect มาก ถ้าเล่าแบบนี้ คืออยู่ดีๆ ถ้าเล่าว่ามีทีมนี้อยู่แล้ว ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่แปลกมากที่ไม่โผล่มาใน Endgame มันแถยากอะแถพวกเขาหลุดไปในมิติอื่นเลยดีกว่า เรื่องต่อไปเบด ที่ประกาศตั้งนานแล้วไม่มีความคืบหน้าเลย แต่เหมือนใกล้จะได้ผู้กำกับแล้ว โดยตอนนี้เบดได้มีข่าวลือว่าจะเล่าเรื่องราวในอดีต ที่เบดมีอายุกว่า100 ปี และก็มีลูกสาวที่ต้องเลี้ยงดู ซึ่งจะเป็นแวมไพร์เหมือนกับเขา แต่ก็ยังไม่มีอะไรยืนยันนะ
Like me.
โดยโปรเจกต์ต่อไปที่ผมอยากให้ประกาศทางการไวๆก็คือ Daredevil
I'm a really good lawyer.
You! I beat you!
กัปตันอเมริกา 4 Thunderbolt
Do you know who I am?
Lincoln? Really? Great man. Great quote. Not when you say it.
และก็ Deadpool
Too far gone.
Zip it, Thanos. We have a deal and you fuck.
และก็ซีรีส์ภาคแยกของวากันดาที่เหมือนเคยลือไว้ ส่วนที่ผมอยากให้มีที่สุดก็คือหนังรวมทีมสาย dark อย่าง Midnight Sun ไม่ก็ Marvel Knight และก็ตามด้วยหนังเดี่ยว Nova ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้ว ไปดูกันได้ และปิดท้ายด้วยหนัง Avenger Secret War หรือถ้ายังไม่รีบก็เอาพวก Young Avenger มาก่อนก็ได้ ส่วน Spider-Man ภาค 4 ของทอม ฮอลแลนด์ก็ให้โซนี่ไปประกาศเอง แต่ยังว่าเขาไม่ได้มีแค่นั้น เขายังมี Spider-Man Across the Spider-Verse Beyond the Spider-Verse แล้วก็ Madame Web รวมถึง Venom 3 และก็หนังที่คนทั้งโลกรอคอยอย่าง El Muerto ในปี 2024 และก็ไม่ต้องลืม Kraven the Hunter ที่เป็นอะไรที่อยากดูมาก
แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้ตองเนี่ยเหรอ
ใช่ TV데일리 김종은.
วันหลังเปิดฉากด้วยมุกนี้เถอะนะ